อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน
พี่นกมีเรื่องจะปรึกษาเนี่ยเครียดมากเลยอะ
เรื่องอะไร
เนี่ยพอดีอะเนี่ยมาอบรมอะแล้วแผนที่เจ้นั่นไว้อะมันคือมันทำไม่ทันเลยอะเนี่ยเชื่อไหมเนี่ยอบรมมาเนี่ยเจ้นอนไม่หลับเลยแต่ละคืนละคืนอะเพราะทำแผนไม่ทันเลยอะกลัวจะโดนนายกว่าอะไรเงี้ยคือเครียดมากเลยอะ
ตัวเอง เรื่องตรวจเยอะเกินไปใช่ไหม
ใช่เจ๊ตรวจแล้วทีเนี้ยมาอบรมแล้วมันก็กลับไปอ่ะมันก็คือไม่สามารถที่จะแบบทำทันได้อ่ะที่ว่านั่นไว้อะ
ตัวเองมีปัญหาเรื่องแผนอย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่าเพื่อนร่วมงานตัวเองโอเคไหม
โอเคเพื่อนร่วมงานโอเคแต่เนี่ยก็เครียดเรื่องงานอ่ะกลัวทำไม่ทันอ่ะ อืม
ตัวเองจะไปคิดมากอะไรก็ใช้เศรษฐกิจพอเพียงมาใช้สิเศรษฐกิจพอเพียงของเรานะไม่ใช่แค่เรื่องของด้านการเกษตรอย่างเดียวนะมันยังมีเรื่องนำตัวเนี้ยมาใช้ปรับในการทำงานเราด้วยมันก็จะมีสามห่วงเนาะ
มีอะไรบ้างอ่ะ อะไรบ้างคะอธิบายให้ฟังหน่อยอันนี้ไม่ทราบเลยนะเนี่ยว่ามันแบบ
หลักเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ มันก็จะมีหลักของสามห่วงเนาะสามห่วงสองเงื่อนไข ห่วงที่หนึ่งคือ ห่วงที่หนึ่งคือการพอประมาณการพอประมาณเนี่ยตัวเองอ่ะนำแผนที่ตัวเองคิดว่ามันเยอะอ่ะมาทำแผนระยะยาวตัวเองต้องทำอยู่แล้วใช่ไหมแผนระยะยาวแล้วตัวเองก็นำสิ่งที่ตัวเองถนัดมาตรวจอันไหนที่ตัวเองไม่ถนัดตัวเองก็อย่าเพิ่งไปตรวจให้มันลำบากใจแล้วก็ค่อยพัฒนาของเราไปเรื่อยๆนี่คือพอประมาณเนาะพอประมาณคือทำแผนให้เป็นระยะเอาสิ่งที่ถนัดที่สุดแล้วก็ไปทำระดับความเสี่ยงด้วยจัดลำดับความเสี่ยงสิ
ยังไงคะ ใช่ใช่ใช่ทำไว้แล้วค่ะไอตัวลำดับความเสี่ยงก็คือตอนแผนของเจ้ก็คือเจ้ให้ทำความเสี่ยงขึ้นมาก่อนแล้วก็จัดลำดับอันไหนเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำปานกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า นั่นแหละ
อืม
นั่นแหละตัวเองอย่าไปคิดมากนี่ไงเห็นไหม
อืม
จริงๆจริงๆแล้วตัวเองอ่ะสามารถทำได้อยู่แล้วแต่ตัวเองคิดมากเกินไปว่ามันจะทำไม่ได้
ใช่ก็เลย
พอเราพอประมาณแล้วเรานำความเสี่ยงที่สูงมาทำแล้วใช่ไหมแล้วสิ่งที่ตัวเองถนัดด้วยนะถนัดเข้าไปตรวจตัวเองก็จะสบายใจขึ้นแล้วนำประสบการณ์นั้นมาใช้แล้วก็ห่วงที่สองคือ
ใช่
การมีเหตุผล มีหลักเหตุผลที่ตัวเองมาปรับแผนว่าเหตุผลอะไรฉัน นำสิ่งที่ตัวเองถนัดด้วยแล้วก็ความเสี่ยงสูงด้วยมาปรับเป็นแผน
อืม
ห่วงที่สามคือภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกันของตัวเองอ่ะ ก็คือการอ่านระเบียบใช่ไหมถ้าเราอ่านระเบียบศึกษาระเบียบก่อนที่จะไปตรวจเขาอ่ะมันก็ทำให้เรามีภูมิคุ้มกันในการที่
ใช่ ใช่ทุกครั้งที่ตรวจก็คือเหมือนเราจะต้องไปศึกษาระเบียบก่อนเหมือนว่าเราจะตรวจเรื่องอะไรเราก็ต้องไปปริ้นระเบียบเรื่องนั้นอะออกมาอ่านก่อน
ใช
เพราะว่าเดี๋ยวทางผู้ที่รับการตรวจอะมาถามเราถ้าเราไม่ทราบระเบียบมันก็ไอ้นี่เราก็ตอบคำถามเขาไม่ได้อะค่ะ
่ นั่นแหละนั่นแหละตัวเองทำแล้วใช่ไหมอีกสองเงื่อนไขคืออะไรหนึ่งความรู้
อืม ใช่
ซึ่งก็เข้าแล้วใช่ไหม
ความรู้ก็คือเหมือนเราอ่านระเบียบตัวนั้นซึ่งเรามีความรู้แล้วก็คือสามารถที่จะไปบอกผู้ที่
ใช่ นำความรู้เอาระเบียบที่ตัวเองได้มาเรีย
อืม
งมาทำเป็น index เรียงให้รู้ว่าเออเวลาเปิดหาศึกษาได้ง่าย
อืม
แล้วก็สุดท้ายเลยคุณธรรม คุณธรรมตัวเองจะต้องยึดหลักของตรวจสอบของเราอะตัวเองต้องยึดหลักอะไรนะหลักปฏิบัติของตรวจสอบมีอะไรบ้างสี่ข้ออ่ะ
มี อ๋ออันนี้ใช่ไหมคะคือความซื่อสัตย์ความเที่ยงธรรมความลับแล้วก็ความสามารถในหน้าที่อันนั้นใช่ไหมคะ
อืม นั่นแหละนั่นแหละถ้าเดินตัวนี้มาจับมันก็สามารถนำมาปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะ
อืม อ๋อ อืมอ๋อถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวกลับไปจากอบรมเนี่ยเจ๊ก็จะไปปรับแผนทำเรื่องปรับแผนเสนอนายกใหม่เพื่อที่เราจะได้ไม่เครียด
หายเครียดยัง
เออเนี่ยพอดีนะเนี่ยมาปรึกษาพี่นกก่อนไม่นั้นเจ๊คงแบบนอนไม่หลับแน่เลย
โอเคนะ โอเค มีปัญหาอะไรโทรหาพี่ได้นะ
ได้ได้ค่ะ
โอเคจ้ะ
ขอบคุณนะคะ
จ้า
การพัฒนาตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง คือการพัฒนาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของทางสายกลาง ความไม่ประมาท โดยคำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี ตลอดจนใช้ความรู้ความรอบคอบและคุณธรรม ประกอบการวางแผน การตัดสินใจ และการกระทำ คือปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี
อย่าลืมนำไปปรับใช้กันนะคะ
อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ